สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Square ถนนสายสุขภาพทั้ง 4 สายที่จะทำให้คุณกินดี อยู่ดี ชีวิตดี และจิตใจดีค่ะ กับดิฉัน บีมวรานิจจิราโรจน์เจริญนะคะ เรามีนัดกันเป็นประจำแบบนี้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 โมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง 42 NBT ภาคกลางช่อง 11 และดรทีวีดาวเทียม PSI ช่อง 272 ค่ะ มาที่ช่วงแรกของเรานะคะ ในช่วง You Are What You Eat เราก็มีสาระความรู้เกี่ยวกับอาหาร แล้วก็โรคภัยมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ พอพูดถึงผู้สูงวัยค่ะ แน่นอนค่ะ ความเสื่อมของอวัยวะ แล้วก็สุขภาพร่างกายเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่จะต้องเกิดขึ้นกับทุกๆ คนค่ะหนึ่งในสุขภาพร่างกายที่จะเสื่อมถอยไปในผู้สูงอายุ นั่นก็คือเรื่องของดวงตาหรือว่าการมองเห็นนั่นเอง แล้วก็หนึ่งในการรักษานะคะที่ส่วนใหญ่แล้วเวลามีปัญหาเรื่องของดวงตาเนี่ยมักจะใช้แก้ไขนั่นก็คือเรื่องของการผ่าตัดค่ะ และถ้าเกิดว่าผ่าตัดมาแล้วในระยะพักฟื้น ผู้ป่วยก็จะมีผ้าหรือว่าที่ครอบตาบังเอาไว้นะคะทำให้เวลารับประทานอาหารเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้รับพลังงานจากการรับประทานอาหารได้อย่างเต็มที่ วันนี้เราจะมาดูกันเลยค่ะในเรื่องราวของโภชนาการสำหรับผู้ป่วยที่ผ่าตัดดวงตามาว่าจะต้องรับประทานอาหารยังไงให้ถูกต้องเดี๋ยวไปติดตามชมกันได้ในสกู๊ปนี้กันเลยค่ะ ช่วง You Are What You Eat.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรวิวรรณมาทองนะคะ เป็นนักวิชาการโภชนาการ ฝ่ายโภชนาการโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับโภชนาการสำหรับผู้ป่วยผ่าตัดตาค่ะ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องตานะคะ ส่วนใหญ่ที่เราจะทราบกันดีก็คือเป็นต้อกระจกนะคะ ต้อหินหรือว่าจอประสาทตาเสื่อม รวมทั้งเบาหวานขึ้นตาด้วยเนี่ย ซึ่งอาการของโรคเหล่านี้เนี่ยค่ะส่งผลทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนเนี่ยไม่ดีเนาะ เพราะว่าปกติเราจะต้องใช้ตาในการดูสิ่งต่างๆนะคะ ดังนั้นหลายๆท่านเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องใช้วิธีการผ่าตัดนะคะ เพื่อทำให้กลับมามองเห็นได้เป็นปกติค่ะ สำหรับเรื่องอาหารของผู้ป่วยที่เพิ่งได้รับการผ่าตัดตามาเนาะสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็จะต้องมี 1 อาหารที่มีรสชาติเผ็ดหรือว่าฉุน เพราะว่าอาหารกลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้เกิดน้ำตาไหลได้นะคะ ซึ่งการที่น้ำตาไหลเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองตรงบริเวณแผล และอีกอย่างหนึ่งบางทีอาหารที่มีกลิ่นฉุนนะคะผู้ป่วยอาจจะใช้แรงในการจามหรือไอ ซึ่งแรงที่จามหรือไอเนี่ยค่ะอาจจะไปกระทบกระเทือนกับแผลได้ค่ะนอกจากนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของแอลกอฮอล์อันนี้คือจริงๆเกือบทุกโรคเนาะจริงๆทุกโรคเลยก็ว่าได้ที่ให้งดแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะไปทำให้เส้นเลือดบริเวณที่ผ่าตัดอะค่ะขยายใหญ่และอาจจะทำให้เกิดอาการบวมหรืออักเสบติดเชื้อได้ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเนื้อสัมผัสอาหารที่เราจะต้องให้ความสำคัญเหมือนกันคือพยายามหลีกเลี่ยงเนื้อสัมผัสอาหารที่แข็งเหนียวหรือว่ากรอบนะคะหรือว่าอาหารที่จะต้องใช้แรงในการบดเคี้ยวมากเพราะว่าแรงที่เราใช้ในการบดเคี้ยวอะค่ะจะทำให้เกิดแรงกระทบกระเทือนต่อแผลที่ตาได้ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มของอาหารเสริมที่เราไม่รู้ที่มาที่ไปเนาะ หลายๆท่านอาจจะได้รับการโฆษณาว่าอาหารเสริมตัวนั้นตัวนี้มีคุณสมบัติ ช่วยในการรักษาโรคต่างๆมากมายแต่เราก็ไม่รู้ได้ว่าอาหารเสริมตัวนั้นเนี่ยจะมีผลต่อแผลที่ผ่าตัดตาเราหรือเปล่านะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะรับประทานอาหารเสริมแนะนำว่าควรที่จะปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนค่ะต่อไปก็คือกลุ่มของอาหารที่ผู้ป่วยรู้อยู่แล้วว่าแพ้เนาะอย่างเช่นอาหารทะเลแต่ว่าอาจจะเกิดอาการที่แบบอยากลองสักคำสองคำเนาะอันนี้จะต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดอาการแพ้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้แผลบริเวณที่ผ่าตัดเนี่ยค่ะบวมแล้วก็คันได้ค่ะนอกจากเรื่องอาหารแล้วนะคะยังมีพฤติกรรมบางอย่างเนาะที่ จำเป็นจะต้องให้ความใส่ใจนะคะอย่างเช่นเรื่องการสูบบุหรี่พฤติกรรมการสูบบุหรี่เนี่ย เพราะว่าสารในบุหรี่อะค่ะจะไปทำให้ เลือดที่ไปเลี้ยงส่วนของตาเนี่ยไม่ดีเนาะเลือดไหลเวียนได้ไม่ดีนะคะนอกจากนี้นะคะก็คือพยายามไม่ให้แผลที่ผ่าตัดเนี่ยโดนน้ำเพราะว่าบางทีจุลินทรีย์หรือว่าเชื้อโรคเนี่ยอาจจะมากับน้ำก็ได้แล้วก็ช่วงหลังการ เข้ารับผ่าตัดตาเนาะควรที่จะงดใส่คอนแทคเลนส์นะคะให้ใส่เป็นแว่นตาแทนค่ะนอกจากนี้นะคะควรที่จะเลี่ยงการออกกำลังกายหักโหมแล้วก็ ควรที่จะ ไปตามนัดแพทย์เนาะเพื่อให้แพทย์เนี่ยได้ติดตามว่าแผลที่ผ่าตัดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ จริงๆแล้วสำหรับผู้ที่เพิ่งได้รับการผ่าตัดตามานะคะก็สามารถที่จะรับประทานอาหารได้ทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าอาจจะต้องเลี่ยงเนื้ออาหารที่กรอบแข็งหรือว่าเคี้ยวยากเพราะว่าอย่างที่บอกไปการเคี้ยวแรงๆการเคี้ยวหนักๆเนี่ยจะทำให้ส่งผลกระทบกระเทือนต่อตาได้ค่ะและนอกจากนี้นะคะเราควรที่จะเลือกรับประทานอาหารให้ครบทุกหมวดหมู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมวดหมู่ที่จะช่วยในเรื่องของการสมานแผลนั่นก็คือกลุ่มของโปรตีนค่ะเราจะสามารถได้จากพวกของเนื้อสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นหมูไก่ปลากุ้งนะคะรวมทั้งนมแล้วก็ไข่ด้วยค่ะ ต่อไปก็คือเป็นกลุ่มของไขมันนะคะ กลุ่มของไขมันก็จะเป็นแหล่งของพลังงานเราก็ควรที่จะเลือกกลุ่มของไขมันที่ดีนะคะ อย่างเช่นจากน้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ กลุ่มของคาร์โบไฮเดรตก็มีความสำคัญเช่นกันนะคะแล้วก็ควรที่จะเลือกกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ผ่านการขัดสี อย่างเช่นเป็นข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ขนมปังโฮลวีตค่ะ ต่อไปก็คือกลุ่มของผักผลไม้ อันนี้มีความสำคัญเช่นกัน เพราะว่ากลุ่มของผักผลไม้เนี่ยมีวิตามินที่ช่วยในเรื่องของการสร้างเนื้อเยื่อนั่นก็คือวิตามินซีค่ะ และถ้าเกิดว่าผู้ป่วยที่เพิ่งได้รับการผ่าตัดตาเนาะรับประทานผักผลไม้เป็นประจำร่วมกับการดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสม ก็จะช่วยป้องกันอาการท้องผูกได้ เพราะว่าแน่นอนว่าคนที่เพิ่งผ่าตัดตามาเนี่ยเราไม่อยากจะให้ใช้แรงในการเบ่งอุจจาระนะคะ เพราะว่ามันอาจจะกระทบกระเทือนต่อตาได้ค่ะ สำหรับอาหารที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงรักษาสายตาเนาะ จะขอพูดถึงกลุ่มของสารอาหารหลักก่อนนะคะ ที่เรารู้จักกันคือโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมัน ในกลุ่มของโปรตีนนะคะ อย่างที่พูดไปว่าเป็นกลุ่มที่ช่วยในเรื่องของการสมานแผลทำให้แผลหายเร็วขึ้น เราได้มาจากเนื้อสัตว์นะคะ ไข่นมนะคะหรือว่าเต้าหู้นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มของโปรตีนที่มีคุณภาพดี หมายความว่ามีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนนะคะ ร่างกายได้รับอย่างเต็มที่ค่ะ กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มของไขมันนะคะ ก็ควรที่จะเลือกไขมันที่มีคุณภาพดีอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ เพราะว่ากลุ่มของไขมันเนี่ยให้พลังงานแก่ร่างกาย และที่สำคัญก็คือแนะนำให้รับประทานกรดไขมันที่มีโอเมก้า 3 นะคะ ซึ่งเราหาได้จากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ เพราะว่ากรดไขมันโอเมก้า 3 เนี่ยก็จะช่วยป้องกันหรือว่าลดการอักเสบของแผลได้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอาหารกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตเราก็จะเจอได้ในพวกข้าว แป้ง ธัญพืช เผือกมันต่างๆนะคะ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นสารอาหารที่ร่างกายจะใช้เป็นพลังงานเป็นอันดับแรกนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าผู้ป่วยได้รับคาร์โบไฮเดรตที่เพียงพอในแต่ละวันนะคะ ก็จะช่วยป้องกันการที่ ร่างกายเนี่ยจะใช้กล้ามเนื้อมาเป็นพลังงานค่ะ นอกจากสารอาหารหลัก 3 ตัวที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ยังมีสารอาหารบางตัวที่ช่วยในเรื่องของการรักษาดวงตาโดยเฉพาะค่ะ ตัวแรกก็คือเบต้าแคโรทีน เบต้าแคโรทีนเนี่ยเราจะพบได้ในพืชผักที่มีสีส้มสีเหลืองนะคะ อย่างเช่นพวกฟักทอง แครอท ขนุน แคนตาลูปเป็นต้นค่ะ ซึ่งเบต้าแคโรทีนเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของ 1 ในการมองเห็นตอนกลางคืน ช่วยรักษาจอประสาทตานะคะ กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มของลูทีนค่ะ กลุ่มของลูทีนเนี่ยเราจะพบได้ในผักอย่างเช่น พวกผักบุ้ง ผักโขม รวมทั้งอะโวคาโดแล้วก็ไข่แดง ซึ่งลูทีนเนี่ยเขาจะมี คุณสมบัติเด่นนะคะในการกรองแสงสีน้ำเงินค่ะต่อไปสุดท้ายก็คือแอนโทไซยานินนะคะแอนโทไซยานินเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติที่ครอบคลุมทั้งเบต้าแคโรทีนแล้วก็ลูทีนนะคะเราจะเจอได้ในผักผลไม้ที่มีสีแดงสีม่วงอย่างเช่นผลไม้ในตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่ราสเบอรี่บลูเบอรี่เป็นต้นนะคะรวมทั้งผักต่างๆอย่างเช่นเป็นกะหล่ำปลีม่วงนะคะมะเขือม่วงนะคะแล้วก็ยังพบในกลุ่มของข้าวนะคะอย่างเช่นข้าวแดงข้าวสีนิลข้าวเหนียวดำเป็นต้นค่ะ สำหรับวิตามินเสริมในผู้ป่วยสำหรับผ่าตัดตาเนาะคือเราก็ทราบอยู่แล้วว่าวิตามินหลายๆตัวเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตานะคะดังนั้นเนี่ยทำให้ในปัจจุบันเราเจออาหารเสริมเหล่านี้มากมายนะคะซึ่งถ้าพูดถึงในเรื่องของการรักษาดวงตาเขาก็ได้มีการทำการวิจัยว่าวิตามินหรือว่าเกลือแร่เหล่านั้นนะคะ จากผลงานการวิจัยเนี่ยพบว่าสามารถที่จะช่วย ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมตามอายุได้ค่ะแต่ก็มีงานวิจัยหนึ่งบอกว่าจำเป็นจะต้องรับประทานคู่กันหมายความว่าทั้งวิตามินและก็เกลือแร่ ถึงจะได้ผลดีมากกว่าการทานที่เป็นวิตามินอย่างเดียวหรือว่าเกลือแร่อย่างเดียวค่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนาะ ปกติแล้วร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะ ได้รับพวกวิตามินเหล่านี้จากอาหารปกติทั่วไปอยู่แล้วนะคะแค่รับประทานให้ครบทุกหมวดหมู่นะคะเพราะว่าบางทีการที่เรากินอาหารเสริมไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผลเสียได้ในกรณีที่เราได้รับมากเกินไปอย่างเช่นรับประทานวิตามินซีที่มากกว่า 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะอาจจะเสี่ยงทำให้เกิดนิ่วในไตได้ดังนั้นถ้าผู้ป่วยท่านไหนคิดว่าตัวเองอาจจะได้รับพวกวิตามินเหล่านี้ไม่เพียงพอในมื้ออาหารก่อนที่จะรับประทานเนาะควรที่จะปรึกษาแพทย์หรือว่าเภสัชกรก่อนค่ะ สำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะในผู้ป่วยที่ผ่าตัดจริงๆแล้วก็ห้ามทุกโรคเนาะ <laughs> ทั้งรวมทั้งคนที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมีโทษมากกว่าคุณนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยที่ผ่าตัดนะคะ แอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้แผลบริเวณที่ผ่าตัดเนี่ยอาจจะบวมได้แล้วก็เกิดการติดเชื้อได้นะคะดังนั้นหลังผ่าตัดระยะเวลา1 เดือนนะคะควรที่จะงดเว้นไปก่อนค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่ผ่าตัดนะคะแพทย์จำเป็นจะต้องงดน้ำงดอาหารเพราะว่า แพทย์จำเป็นจะต้องรมยาสลบเพื่อให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องทนความเจ็บปวดในขณะผ่าตัดเนาะเหตุผลก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรายังมีพวกอาหารหรือเศษอาหารอยู่ในทางเดินอาหารนะคะอาหารเหล่านี้เนี่ยอาจจะไปทำให้คนไข้เกิดอาการสำลักได้นะคะบางทีอาจจะทำให้เกิดการอุดตันตรงบริเวณหลอดลมเนาะทำให้คนไข้เนี่ยขาดออกซิเจนหรือว่าระบบการหายใจของคนไข้มีปัญหาดังนั้นเรื่องนี้ต้องให้ความสำคัญนะคะหมอจึงแพทย์จึงจำเป็นจะต้องที่จะงดอาหารคนไข้ก่อนผ่าตัดค่ะ
ช่วง You Are What You Eat จริงๆแล้วการรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือว่าคนธรรมดาที่ไม่ได้ป่วยอะไรถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นพื้นฐานหลักเลยที่จะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงการที่จะไปหาพวกอาหารเสริมต่างๆมารับประทานค่ะควรจะต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนเพราะว่าจากที่เป็นประโยชน์อาจจะกลายเป็นโทษกับสุขภาพร่างกายแทนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วง Better to Know เรามีวิธีการรับมือในสถานการณ์ฉุกเฉินรูปแบบต่างๆมาฝากกันเดี๋ยวกลับมาค่ะ